ได้ความรู้เยอะมากเลย
ครับ
<laughs> เราคิดว่าพอเราเรียนแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราต้องไปทำได้อสังหาเนี่ยค่ะ
อืมครับ
เท่าที่เราเรารู้จากอาจารย์ที่สอนมาสองวันเนี้ย
ครับ
เหมือนเหมือนมีความรู้เยอะมากเลยค่ะทำให้เรามีความมั่นใจอะไรเงี้ยที่เราจะจะทำธุรกิจนี้ต่อนะคะ
อืมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวลัยทิพย์ค่ะ
ครับชื่อเล่นชื่อคุณ
ชื่อทิพย์ค่ะ คุณทิพย์ค่ะคุณทิพย์ค่ะ
พี่ทิพย์นะครับ คุณทิพย์ประกอบธุรกิจอะไรอยู่ครับปัจจุบันนี้
เอ่อเป็นบริษัทผลิตน้ำดื่มโรงงานน้ำดื่มค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือไม่ได้อยู่ในวงการอสังหาเนาะ
ค่ะใช่
นะครับแล้วคุณทิพย์ก็มีความสนใจในการที่จะเข้ามาเป็นนักพัฒนาธุรกิจอสังหาใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีโอกาสได้เข้ามาเรียนกับทางสถาบันวันนี้วันที่สอง
ค่ะ
รู้สึกยังไงกับเนื้อหาที่ได้เรียนไปบ้างครับ
ก็ได้ความรู้เยอะมากเลย
ครับ
<laughs> เราคิดว่าพอเราเรียนแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราต้องไปทำได้อสังหาเนี่ยค่ะ
อืมครับ
เท่าที่เราเรารู้จากอาจารย์ที่สอนมาสองวันเนี้ย
ครับ
เหมือนเหมือนมีความรู้เยอะมากเลยค่ะทำให้เรามีความมั่นใจอะไรเงี้ยที่เราจะจะทำธุรกิจนี้ต่อนะคะ
อืมครับ
มีความมั่นใจค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ที่สนใจบ้างครับ
ก็ก็อยากจะ <laughs> อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนนะคะ
ครับ
อยากให้เข้ามาเรียนกับอาจารย์ค่ะ
ครับ
แล้วเราจะได้ข้อมูลได้รายละเอียดอะไรเยอะมากเลยค่ะที่เราจะไปดำเนินการ
ครับ
ธุรกิจอสังหานี้นะคะ
ครับโอเคครับ
ก็อยากอยากเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาเรียน
ครับ
แล้วจะได้ความรู้ไปแล้วก็คงจะสำเร็จแล้วคงจะรวย
<laughs> ยังไงก็ขอบคุณคุณพี่มากนะที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบัน
ๆ <laughs> ค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ก็ก็มีความมั่นใจมากเลย
โอเคขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ